ทุกคนครับ พรุ่งนี้คือวัน KU Cheerleader Contest 2025 เป็นการแบบว่างานใหญ่ครั้งแรกของพวกเราเลย ซึ่งคือเราเตรียมตัวกันมานานมาก เตรียมตัวกันแบบเดือนกว่าๆแบบว่า พรุ่งนี้แล้ว พรุ่งนี้แล้ว โอ้ my god
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปชมรมกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา7:28ค่ะ คือลืมอัดตั้งแต่ตื่นก็เลยมาอัดตอนนี้แทน แต่ว่าได้เหมือนกันแหละเรากำลังจะออกจากบ้านกัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ซ้อมนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย ขึ้นหน้าขึ้นผมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้เป็นเวลา
8:59เรานั่งกี่โมงนะ
เดี๋ยว
ถึงมีคนเนี่ย
ไม่แต่ว่าเรากำลัง
จะขนของ
นี่ใหญ่
ไปกล้อง
ไปค่ะไปกันไปกันเลย
ตอนนี้มีคณะเริ่มมาเซตฉากแล้วก็คือ มีสิ่งแวดล้อม มีสถาปัตย์แล้วก็มีคณะสังคมนะครับ นี่คณะอะไรเนี่ย
นี่ครับเราได้มาเป็น PR ก็เลยได้มาลองถ่ายข้างบน นี่อันนี้ของคณะเศรษฐศาสตร์ เห็นปะนี่เป็นไงล่ะ
มาทำงานกันต่อ
หน้าฉันมันหมดแล้วอ่ะ ปากผมซิดมากอ่ะ
เราจะมาเฉลยกันใน
เจอคุณลุงเมื่อกี้เชิญชวนมาดูโชว์แล้วด้วย
แต่เราแสดง 10 โมงนะคะ ไม่ใช่ 9 โมงเยนี่บอก 9 โมง
อะไรคะ
ใครจะมาดูคะ 9 โมง
คุณลุง ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปยืนโซน
แล้วตอนนี้นะครับเราก็กำลังจัดโซน นี่เขาจัดโซนกัน นี่เขาเต้นด้วยวะเขาเต้นด้วยวะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือเรามาสั่งข้าวกลางวันให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆน่าจะเหนื่อยจากการซ้อมกันออเดอร์ค่ะมันก็เยอะมาก แต่ว่าเจอปัญหานิดหน่อยแต่จะเอาข้าวไปส่งถึงมือเพื่อนๆให้ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังพักกินข้าวกันค่ะ อันนี้เป็นข้าวคัตสึด้งไก่ไข่ตุ๋นอันนี้กินอะไรคะ
อยากรู้ก็โอนมา
ในขณะที่เรากินข้าวนะคะ แบบเปลี่ยนขณะก็ทำงานต่อ อันนี้กินอะไรคะ ข้าวมันไก่ผสมผัก อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทำงานกันแล้วอีกประมาณ 10 นาที
ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:30นะครับ นี่เป็นเวลาบ่าย 3:30ซึ่งเรากำลังทำหน้าที่ในการ กันคนในออกคนนอกเข้านะครับ ทุกคนนี่เป็นเวรตำรวจนะครับเวรยามในการขวางให้แล้วก็จับเวลาถ้าเขาออกปุ๊บเราก็เปิดประตูให้เขาเข้าเข้าออก ซึ่งตอนนี้เป็นคณะอะไรอยู่นะ ตอนนี้เป็นคณะมนุษย์นะครับกำลังเตรียมการแสดงโชว์ ไว้สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ blocking ไว้อยู่ ซึ่งคนอื่นทำอะไรอยู่นั้นก็ต้องไปรอติดตามกันครับ
ทุกคนรู้ไหมว่าปีนี้ KU Cheerleader Contest ของเรามาในธีมอะไร ทุกคนเห็น prop ไหม โต๊ะ canvas และกรอบรูปทุกคนคิดว่าเป็นธีมอะไร เราจะยังไม่เฉลย เพราะว่าเราจะ อุบอิบไว้ก่อน ค่อยไปเฉลยตอน ที่ทุกคนได้เห็นใน YouTube KU Cheerleader ก็ไปติดตามกันด้วยนะ ขณะนี้เวลา
17:24 นาทีเรากำลังจะไปทำอะไรกันคะ
เรากำลังเซตฉากเตรียมซ้อมกันนะคะ
ใช่เดี๋ยวจะไป run กันนะ ก็จะไป blocking นี่เพื่อนเตรียมพร้อมกันหมดเลย
เห็นไหม
ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามจริงนะคะ ในการใช้แข่งขันในวันพรุ่งนี้นั่นก็คือ KU Cheerleader Contest yeah ถูกต้องนั่นก็จะเป็นโชว์เลิศๆเลยล่ะก็เป็นเพลงเลิศๆเลยล่ะ
Cheerleader Contest ใช่ก็ เตรียมรับชมกันเลย